batman เจ้าชายรัตติกาลมาแล้วครับ ก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แบทด้วยนะครับ สวัสดีครับวันนี้แบทแมนจะมาเล่นเกม Roblox จะมาเล่นแบบ อะไรนะ
Poppy Playtime
ไม่ใช่
ถูกแล้วครับ
แก้ไขกันพิเศษ ไม่ใช่ป๊อปปี้ไปทำ ไอ้ถูกละป๊อปปี้ไปทำ
มาเล่นกับ
พี่โอเกมมาจากช่องโอเคโอเค channel จะมาเล่นกับแม่กับพี่โอเกมมาจากช่อง เอ้ยไม่ใช่แม่พี่โอเกมไม่มีช่องช่องหนึ่ง
โอเค
ไป ลุยเอ้ายังเปิดคลิปเลย
ไม่ เมื่อเมื่อกี้
ใช่ไหมแม่ เลยแกนเปิดต่อเลย
เมื่อกี้ ผมเปิดเทปไปแล้ว
แกนเปิดแล้วก็เล่นไปด้วยเลย
ขอโทษด้วยนะครับเมื่อกี้ลืมเปิดคลิปเราไปตรงไหน เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูจากเมื่อกี้ก่อน เมื่อกี้แบทเดินมาจากตรงนู้นแต่ว่าแบทลืมเปิดคลิปเมื่อกี้แบททำคลิปเอาไว้
stop น้องแม็ก stop คลิปแล้วนะ
นี่ไงประตูเปิดแล้ว batman ประตูเปิดแล้ว
จริงๆแล้วป๊อปปี้จะยืนอยู่ตรงนี้แล้วก็ถือกุญแจแล้วก็เราไปเปิดกุญแจแล้วแล้วก็ไปเชื่อมสายไฟแล้วแล้วก็เดินมาตรงนี้แล้วแล้วก็เข้าตรงนู้นแล้วก็ ต้องไปหา ของแล้วเราก็ต้องเปิดประตูแต่ว่าตอนนี้เราอยู่ของในห้องนี้
คือเลยมาไกลแล้ว
อุ้ย อุ้ยตาแดงด้วย
คืออะไรมาไกลมาก
น้องแบทเลยย้อนกลับไปให้ดู
ตาแดงว้าว สวัสดีวันจันทร์
วันนี้วันอังคารวันอังคารไปกินไก่ เค เอฟ ซี
นี่นี่ batman ดูดิมันมีตาแดงด้วย
เค เอฟซีวันอังคาร
ไหนอะ
batman เห็นตาแดงตรงนี้ไหม
ตาแดง นะอ๋อมันไม่ใช่ตา
มอง มองไปข้างบน
มันคือเทปของดี ทีวีอยู่ไหนตาผมมา เนี่ยเราต้องมาใส่เทปตรงนี้นี่ไงนั่นเนี่ยชัดเจนเลยครับ ว่าไม่จบไปทำไมต้องพูดครับด้วย นี่เขาให้ดูเทป เทปมาจอมืดเราคงไม่ต้องดูมั้งเนาะ
batman เก่งนะ นาไม่รู้เรื่องเลย
เพราะว่าหนูไม่เคยเล่นอะไรเลย
นาไม่เห็นรู้เรื่องเลยอะไม่ค่อยทำอะไร
ตรงนั้นเราก็มาเก็บอะไรไม่รู้อ๋อผมเจอแล้วสีเหลือง งั้นเราก็ต้องมา
ฮะ
อ๋อ
ผมรู้สึกเหมือนจำ
มันเหมือนห้องลับ
จำไม่ได้แล้วผมคิดว่าคือเราต้องเปิดท่อนี้แล้วก็วิ่งแล้วเราก็เข้าหนีไปยักกี้ให้ได้
เหมือนห้อง
เนี่ยเจอแล้วสีเขียว เอาแล้วไปเก็บตรงไหนผมไม่ค่อยได้เล่นนาน อ้าวไม่ได้ค่อยได้เล่นนานอะไรยังไม่เคยเล่นเลย
อุ้ยอะไรก็ไม่รู้
แต่โอ้ผมได้มือแดงมาแล้ว
อุ้ยมือแดงมือแดง
แล้วจากหลังจากนั้นเราก็จะมา
มือแดงเย่
ไม่อย่าเพิ่งไปผมเห็นห้องหนึ่งที่อยู่ในฉากครับที่มันต้องใช้สองมือตามผม ก่อน
ไม่รู้อ่ะ
มันให้เรา
ต้องเข้าไปแล้วแบทแมน
เข้าไป นี่คือจากฉากที่ผมรู้ว่ามัน
ได้มาเก็บมือแดงกัน
มันจะใกล้เป็นฉาก jump scare ละ ใกล้สุดเลยฉาก jump
โอ้มันเหมือนห้องลับเลยเนาะ
ไปทางไหนอะ
แบบห้องลับสุดๆอะ
เราต้องไปเปิดประตูนี้โอเค
มีแบบโค้ดหลายอย่าง
ต้องมาเชื่อมตรงนี้
แบบห้องลับจริงๆนะ
มองไม่ค่อยเห็นเลย
รู้สึกเหมือนว่าเหมือนห้องที่เราต้องมาวิ่งหนีฮักกี้ เพราะตอนสุดท้ายเราต้องมาวิ่งหนีฮักกี้ที่นี่นะครับ คือแบบตอนสุดท้ายเราต้องเราต้องมาวิ่งหนีฮักกี้ที่นี่
กลัวหลงอ่ะ
อ่ะผมกลับทางเดิมเฉย
ไม่รู้ตามแบทแมนมา
งั้นไปกันต่อ ไปไป ไป ก่อน แป๊บหนึ่ง อย่าอย่าเพิ่งหนี
หืม
แป๊บแป๊บ ไม่ได้ อ๋อประตูเปิดได้แล้วนี่ ก็ว่าอยู่ต้อง ทำไมต้องใช้มือแดง เลขสองแล้วก็ใช้มือแดงมันเปิดประตูเลยอ่ะ ก็จะได้พบกับโรงงานฉากนี้ผมรู้
มาแล้ว
โยกแกต้องระวังฉากนี้ด้วยป๊อปปี้กำลังจะมาหลอกหลอนเรา เดี๋ยวเราต้องรอสักพักก่อน
อ๋อไออันนี้ เคยเห็นในตอนตออยู่ว่าตรงเนี้ยมันชอบบั๊กกันตรงเนี้ย
ไม่ต้องไปสนเรื่องบั๊ก
ไอ้ป๊อปปี้อ่ะมันชอบบั๊กอ่ะ
ใช่
อะไรเปิดปิดอะไรไม่รู้
อ๋อตอนเรา จะจบแล้วเราต้องไปวิ่งหนีฮักกี้ในท่อนั้นนะ ท่อนั้นเหรอ
โอ้โห จริงดิ
ใช่เดี๋ยวเราต้องเดินหลงทางเองเหรอ คือแบบเราต้องหาทางออกให้ได้อะจนกว่าเราจะไปภาคสองอะ จริงๆแบบนี้มันมีภาคสี่ด้วย ภาคสี่มันจะมีตัวดูอีแล้วมันน่าสงสารตอนตอนสุดท้าย รู้ไหมครับ
มันจะมีตัวอุอีอาอุ้ย
รู้ไหมอะ
แบทแมนขึ้นบันไดไปได้ปะ
ด่านนี้อะ
บันได
เราจะได้ฆ่าป๊อปปี้ส่วนภาคสองเราได้ฆ่ามอมมี่ลองเล็ก ด่านสามเราได้ฆ่าเอ้ย chapter สามเราได้ฆ่าเคมเนส chapter สี่เราได้ฆ่าโดอี
โอ้โหข้อมูลแน่นมาก
แหม
เป๊ะ
มีทิปไหม
แต่ chapter ห้ายังไม่มา ถ้ามาต้องรีบเล่น ไม่งั้นไม่ทัน
อะไรอะ
อ้อ อ้อรู้แล้ว เราต้องเชื่อมใส่ไปมา ต้องไปข้างบนนะ แต่พี่เอาแกต้องเตรียมกล่องไว้ตรงที่ขึ้นบันไดด้วยนะ เพราะพอพี่ออกมาแล้วเราต้องเอากล่องมาเตรียมไว้ตรง ตรงบันไดเราอยากขึ้นไปไปหาป๊อปปี้อ่ะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเราตัวเย่ตายอ่ะ
โอเค
ถ้าเกิดประตูเปิดได้เปิดได้ไรยังไม่ต้องเปิดนะ ยังไงอ่ะเขาบอกให้เปิดไม่ต้องเปิด
ไอ้หล่น
คืออะไร อ๋อรู้
ช่วยด้วย
คือแบบ หลอก
แล้วแบทแมนทำยังไงให้ที่แบบกดมือค้างไว้แล้วมือมันไม่หายสักทีอ่ะ
มันต้องให้ใครสักคนไปทำให้อะมันก็จะหลุดก็จะเข้า แล้วก็ชาร์จ สำเร็จแล้ว แล้วผมเป็นคนทำสำเร็จหมดเลยนะผมทำเองหมดเลยครับ
โอเค
นี่
โอ๊ย
อุ้ยเกือบตก และก็ไปฝั่ง ไม่ใช่ฝั่งนี้ไปฝั่งนู้น พอเสร็จแล้วก็ตามผมมาเลยครับ
อยากเจอป๊อปปี้แล้ว
เอาตกมือและตกมาเลยอะคงเร็วกว่า และก็ เราก็ต้องไปหากล่อง อ๋อเราต้องทำตุ๊กตาแล้วแล้วก็เอาไปใส่ตรงนั้นแต่ว่า ห้ามใส่เด็ดขาด เพราะเราต้อง ไปหยิบกล่องไปวางไว้ตรงนั้นก่อนเพราะว่าจุดนั้นคือจุดที่ป๊อปปี้จะออกมา ครับแล้วเดี๋ยวผมตั้งแผนให้ดูครับเราวางกล่องไว้ตรงนี้ป๊อปปี้มันจะเดินมาไม่ได้แล้วก็กระโดดมาแล้วก็เดินมาตรงนี้
กล่องตรงไหนอะ
ไปหา หาไปเรื่อยๆอาจจะเจอ เพราะผมไม่ได้ไม่ค่อยเห็นคนอื่นเล่นเยอะเท่าไหร่เพราะไม่ค่อยได้เล่น
ว้าวตุ๊กตา
เคยดูตัวอย่างอยู่นิดเดียว ก็โยกใจอยากเพิ่งเอาตุ๊กตาไปวางไว้ตรงนั้นนะไม่งั้นเราจะเจอกับดัก ต้องหากล่องกันนะ กล่องอยู่ ไม่มีกล่องอยู่แล้วก็เสียงด้วย ใช่ กล่องหาย เห็นมีคนเล่นกันเขาเอากล่องมาใส่อ๋อ ดึงลง ฮัลโหลครับ
ฮัลโหล
อันนี้เขาให้ดึงลงแต่ว่าผมดึงลงไม่ได้ได้เลย
ไม่ได้เหมือนกัน
ดึงใหญ่แล้วไง ฮัลโหล ฮัลโหลครับ
ยังอยู่ยังอยู่
ฮัลโหล
นะดูอยู่
อ๋อดึงลงแล้วดึงลงไปแล้ว แล้วเกมไปดูตัวอย่างภาคแรกให้หน่อยฮะ จะไปดูได้ไง
ดูยังไงอะ
เกมของจริงเลยมันเล่นเหมือนกัน เราไปไม่ได้หรอ ไม่ เสร็จแล้วแต่ว่าหนูต้องไปหากล่องอีก เพราะเราต้องเอากล่องไปวางไว้ตรงนั้น
ขึ้นไปข้างบนเหรอเนี่ย
อยู่ดีๆผมอยู่ในฉากไม่พี่โอเคไม่ต้องมากับผม นี่คือฉากที่เราต้องวิ่งหนีฮักกี้ตอนสุดท้าย ตอนสุดท้ายคือเราต้องมาวิ่งหนีของฮักกี้ที่นี่
ดูภาคแรกหรือภาคอะไร
ภาคแรกตัวหนึ่งภาคสี่อะ ภาคข้างเริ่มมา
แต่ ต้องวิ่งในท่อนี้หมดเลยทุกภาคเลยเหรอ
ไม่ใช่ แต่ภาคสองเราต้อง คือตอน ตอนกลางๆค คือเราแบบดวงไม่ดี เราดวงไม่ดี ไอเกมไฟไฟอะ ไฟไฟ มาพี่ดูดูดู
อุ้ยตุ๊กตา
มาพี่ดูพี่ดูไฟไฟกับสาว แต่คนคนตุ๊กตาเถอะ
นี่ดูตุ๊กตา
ว้าวน่ารัก
ตุ๊กตามันหายไปแล้วอ่ะ
ไม่ผมหยิบไปแล้ว
หยิบไปทำไมอ่ะอ๋อ
หยิบมา ระวังฮักกี้ด้วยนะฮักกี้มันจะโผล่มาตอนนี้แล้ว
เฮ้ย
ไม่มันต้องไปหยิบกล่องก่อนดิมันจะโผล่มาแล้วมันไปหยิบกล่องเฮ้ยมันมาโนมันมา
โผล่มาแล้ว
ฮักกี้มา
แล้วตอนนี้โผล่มาแล้ว
ฮักกี้มา แล้วเราไม่มีกล่องอ่ะ ข้างขา แล้วผมก็ตาย
แล้วแม่อยู่ข้างในคนเดียวไหม
ผมตาย
เขาไม่ได้ค้าง
ไม่ผมค้างแล้วผมก็ตายเลย
แม่ไม่ตายอ่ะแต่แม่อยู่ข้างในคนเดียว
หนูอยู่ข้างนอกคนเดียวเพราะแบทแมนตายไปแล้ว
อ้าว ไม่ถ้าเราตายแล้วเราเกิดใหม่ได้ด้วยอ่ะ นี่ผมตายแล้วผมเกิดใหม่
แล้วตอนนี้คือแบบรอดเพราะว่าเพราะว่ามันมันเล็กแม่ที่อยู่ข้างในห้องอยู่มันก็เลยไปไหนก็ได้เลยไม่ต้องหนี
ตอนนี้ทุกคนอยู่ไหนอ่ะ
ไม่เลย ไม่เห็นมีเลยแก
เอาก็มันอยู่ข้างนอกไงมันมาหาแม่ไม่ได้
อ๋อ
อ๋อผมเจอพี่โอเคละ ครับ
แล้วคือแบบแม่อยู่ข้างในอ่ะคิดดู
แล้วคือแบบว่าผมอ่ะมือหาย เกิดใหม่แล้วมือหายเลย แต่มันยังมีให้กดมือปุ่มมืออยู่
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยท่ออุ้ยอุ้ย
ใครใครเจอกล่องหยิบกล่องมาปิดตรงนั้นน่ะ ผมว่าเข้าท่อคงดีกว่า ไปเข้าท่อดีกว่า ลงไปเข้าท่อเข้าท่ออะไรเข้าท่อเข้าท่อเข้าท่อ ตายหรอ ไม่เป็นไรมันมีให้เกิดใหม่
โดนจับแก เฮ้ยโดนจับสแก
jump scare คือโดนหลอก โดนโดนหลอกนี่หนูแอบเข้ามาในฉากที่เราต้องวิ่งวิ่งหนีฮักกี้ตอนสุดท้ายเลย แอบเข้ามาหนีก่อน
ไม่คือประเด็นคือแบบ แบทแมนได้เข้าไปในท่อที่ตอนแรกมันจะมีตุ๊กตาอยู่ตรงหน้าปะ
ใช่
เหมือนกันเลยเข้าไปโดน
ครับ
jump scare เลย ไปอีกรอบนะคะเดี๋ยวไปอีกรอบ แล้วคือแบบ เนี่ยแบทแมนตายยังที่ยังไม่ตายแบทแมนกลับมาก่อนได้ไหม
ยัง ยังครับ
แล้วประเด็นก็คือไปไม่ได้อะครับ
จะไปเรียนว่า มือแดงมันหมดไปแล้วแล้วผมมือแดงหายมือฟ้าก็หาย
ตอนนี้ เมื่อกี้ตายไปแล้วนะแต่ว่ามือแดงกับมือฟ้ายังอยู่
ไม่แต่แปลกๆมันบักนะ ไปทำให้เรื่องแปลกๆมาก
หืม
คือแบบ
แม่ติดอยู่ข้างใน
ผมไปไปที่ไหนแล้วก็ไปที่เดิมอีก
เฮ้ย เฮ้ย
ที่เดิมที่มือแดง
เฮ้ยเรียบร้อย โดน jump scare อีกแล้วไม่ตกใจแล้วรอบนี้
ตอนนี้ฮักกี้อยู่ในท่อเหรอ
เปล่า
อยู่ในไหน
เก็บอัพ
โน โลแกนมาอยู่บนกับผมเสีย ที่ผมปลอดภัย
คือ ได้แล้วคือแม่ขยับไปไหนไม่ได้เลยเพราะว่าแม่ติดที่ไหน
มาเข้ามา ตามได้อะตามผมมา ตามผมปลอดภัยสุดอะ
แล้วมันจะมี jump scare ไหมในท่อนี้มันมี jump scare ไหม
มีอะ เราต้องไปให้ถูกทางอะ เนี่ยเราโดนจับจ้ำสแกร์ ทางตันอะ แต่ทางนี้มั้งไม่เคยเข้า ก็ไปถูก เริ่ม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 ไม่แปลก ผมยังไม่เคยมาทางนี้ แล้วก็เจอกับ poppy playtime
อ้าว ก็ย้อนกลับมา
ได้แล้ว
สวัสดี
ตกใจอ่ะ ไปไปไปฝั่งขวาบางอันนี้เรามาฝั่งซ้าย
ไม่มีอะไรทำ
ฝั่งขวาก็มาฝั่งนี้ เราไปข้างหลังบ้าง
อ้าว แล้วมันก็มาห้องเดิมอ่ะ
เอาห้องเดิม มีทางนี้ก็ตันอีก เนี่ย
อันนี้ก็ห้องเดิม
ไม่ตัน นี่มันมีสองจุด มีสีแดงสุด มั้ง มีห้องตันหมดเลย
อ้าวประเด็นคือมือหาย
ใช่ไม่เป็นไรมือผมก็หาย ก็แบบ ตอนที่ฮักกี้มันเข้าท่อมันอาจจะเพิ่มทาง ให้มันแบบไม่ใช่ทางเดิม
แล้วก็กลับมาที่เดิม
ถ้าฮักกี้ติดบั๊กอะ แล้วนักกี้ก็หายตัวไปด้วยอะ
ไม่ใช่คือแม่แม่อยู่ข้างในแล้วมันก็แบบมันก็จะไปหาแม่ไง
<laughs>
อ้าวนักกี้มันอยู่ในนั้นเนี่ย
ติดไงติด
มันจับแกโนโน
อ้าวแบทแมนตุยเลย
เปิดใหม่ได้ไหม
เฮ้ย
โอ้ย
ตกใจ
โจแกนตายเหรอ
โดนสามรอบแล้วครับตั้งแต่
สิบห้านาทีแล้วปิดคลิปไปหมดสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์คอมเมนต์ บุยบุยเดี๋ยวตบพี่แกนด้วยอย่าลืมมากินคลิปซีด้วย